ครั้งนี้ไม่ได้นะ ข้าก็อยากปกป้องท่านอาจารย์ ผีหนังวาดอันตรายมาก เจ้ารับมือไม่ไหวหรอกนะ เอ๊ะ ไม่มีทางหรอก พลังของฉันพัฒนาขึ้นไม่น้อยเลยนะท่านอาจารย์ อีกอย่าง มีท่านอาจารย์อยู่ด้วย ฉันจะต้องไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอน ไม่ได้ เอ๊ะ แต่ว่า เอ๊ะ ใครเนี่ย เอ๊ะ ใครมันกล้าถีบหน้าฉัน นางตัวแสบ นางบ้า แก่ขนาดนี้แล้วยังกล้าทำร้ายคนอื่นอีกน่าขยะแขยงที่สุด คอยดูนะ คนอย่างเจ้ากล้าทำร้ายใบหน้าของข้าได้อย่างไร ระวังผีนะ ผีตนนี้น่ะ มีฝีมือมาเป็นพันปีแล้วล่ะ พันปีล่ะ ก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแม่นมจิน ย่า ท่านผู้นำ เป็นแบบนี้ต่อไป ซือฝูจะถูกพลังของผีสะท้อนกลับ ฉันต้องช่วยเขา นี่คือพลังของเสี่ยวอินอย่างนั้นเหรอ อ้า พลังนี้ของเจ้าก็คือ ท่านผู้นำไม่ต้องการข้า อาจารย์ดูสิ เช้าแล้วนะขอรับ ฤดูใบไม้ร่วงมาถึงแล้ว อีกไม่นานพวกเราก็จะถึงเมืองฉางอันแล้วล่ะ อาจารย์ ได้ยินว่าคืนนี้มีเทศกาลโคมไฟที่เมืองอันติ้ง พวกเราไปชมด้วยกันดีหรือไม่ หาที่พักก่อนจะดีกว่านะ อืม สองคนนี้ทำเกินไปแล้ว ท่านอาจารย์ อันนี้ก็สวยนะ ข้าอยากได้ เหมือนกับเจ้ามากเลย ฮึ ข้าอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านอาจารย์ ท่านดูให้ดีๆ ข้าไม่ได้อ้วนใช่ไหม อ้วนเหมือนกันจริงๆด้วย ฮึ เท่าแก่ ข้าเอาสองอันนี้ เขาจ่ายเงิน ซื้อ ข้าด้วยนะ ซื้อ เข้าใจแล้วนะ เขียนอะไรดีนะ เอ๊ะ ซือฟุห้ามแอบดูนะ ฉัน อาจารย์เขียนว่าอะไรล่ะ ห้ามมองนะ หวังว่าอาจารย์จะรอดจากโจรยุทธนะ หวังว่าฉันจะอยู่ข้างๆเขาตลอดไป เด็กน้อย เจ้ามันใจดำเกินไปแล้ว ตะเกียงดอกไม้นี้จะมีค่าสักตำลึงที่ไหนกัน โคมไฟของข้าเป็นของพิเศษมาก ขอแค่เพียงเขียนชื่อลงในมือ ข้าก็สามารถคบกับคนที่ข้าแอบชอบได้ เรื่องจริงเหรอ แน่นอน ศิษย์พี่ ขอยืมเงินสัก2 ตำลึงหน่อยเร็วเข้า ทำไมฉันต้องเลือกที่จะออกไปกับเธอด้วย <coughs> ทำไมฉันต้องเลือกที่จะออกไปกับเธอด้วยฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเสี่ยนหมิงไม่สบายข้าก็คงไม่ไป เขาไม่สบายจริงๆหรือ เขาไม่สบายจริงๆเหรอถึงไม่มา หรือว่าจะมีเหตุผลอื่นที่มาไม่ได้กัน ไม่ใช่หนอนบ่อนไส้ ไม่ใช่ศิษย์พี่เสียนหมิง เอาโคมไฟมาให้ข้า ทำไมเจ้าต้องเอา4 คนด้วย ส่วนอิง หงยู่ เหมียวเหมียว หงยู่กับหลิงหลงคือใคร หลานๆ เป็นแครอทที่โตมาด้วยกันกับฉันน่ะ พวกเราไม่ใช่หัวไชเท้าที่ไร้เยื่อใย ต้องให้มีฝน น้ำค้าง และน้ำค้าง งั้นข้าเอาด้วย เจ้าอย่าหลอกตัวเองสิ เอ๊ะ จ้านเผิงชอบกู้เสี่ยวหญิง เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอ ต่อให้เจ้าเขียนโคมไฟ100อัน เขาก็คงไม่มีทางชอบเจ้าหรอกนะ ข้าชอบเจ้ามาก ข้าจะพิจารณาและทิ้งหยกแดงกับนกฟีนิกซ์เพื่อเจ้า เทียบกับยู่จานเฟิง ที่ไม่ยอมมองเจ้าสักนิด ข้าก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าไม่ใช่เหรอ เจ้ามันก็แค่ภูตผีหัวไชเท้า ต่อให้ผ่านไปหลายร้อยปี เจ้าก็ไม่สามารถเป็นมนุษย์ได้หรอก ข้าสู้กู้เสี่ยวอิงไม่ได้ตรงไหน ทั้งเรื่องศิลปะการต่อสู้หน้าตา และข้าก็ไม่แพ้อะไร สิ่งเดียวที่ข้าเสียไปก็คือ ไม่สามารถทำให้เขาชอบได้เท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้น ข้าก็ชอบฝ่ายเดียวไม่ได้ล่ะ ข้าสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเขา ไม่หวังให้เขามีการตอบรับใดๆ ในความสัมพันธ์นี้ข้าทำสำเร็จแล้ว หลายปีก่อน พวกเราเคยเจอกันมาก่อน เพราะฉะนั้นข้าจึงจำเจ้าได้ในทันที เสียนยิง อย่างมาก2 วันข้าก็คงไปถึงเมืองหลวงแล้ว ท่านอาจารย์อย่าบอกนะว่าท่านจะ อนาคตของเมืองฉางอันก็ยังไม่รู้ ทางที่ดีเจ้าไปจากข้าเถอะ อาจารย์ ท่านมาอีกแล้ว เสี่ยวอิน เมื่อเทียบกับนักรบยุทธภพแล้ว อำนาจของราชสำนักนั้นอันตรายยิ่งกว่า เจ้าเข้าใจหรือไม่ เรื่องนั้น ท่านอาจารย์กลัวว่าจะมีคนสมรู้ร่วมคิดกับสำนักบูลิมอย่างนั้นล่ะ มีบางเรื่องที่เจ้ายังไม่รู้ แต่ถ้าไม่รู้จะปลอดภัยยิ่งกว่า อาจารย์พูดอะไรเนี่ย เขาหมายถึงการต่อสู้ชิงตำแหน่งระหว่างองค์ชาย3และองค์ชาย9สรุปก็คือ เมื่อถึงฉางอันเราสองคนต้องแยกย้ายกัน เราข้าแน่ใจว่าสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว เจ้าจะไปหา เราข้าแน่ใจว่าสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว ข้าจะไปหาเจ้า แต่ว่า ท่านอาจารย์ ท่านยังสงสัยในความจงรักภักดีของข้าอยู่เหรอ เรื่องนั้นข้าเชื่อเจ้า ข้าก็แค่จะปกป้องเจ้าไม่ได้ อาจารย์